สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับลำไยคิสตัลนะครับ นะครับ การโน้มกิ่งลำไยคิสตัลนะครับ ผมนี่ เห็นไหมนะครับ โน้มกิ่งนะครับ เนื่องจากต้นเดิมมันหักไปนะครับ ผม นี่เห็นไหมนะมันหักไปนะครับ แล้วก็มันแตกแขนงมานะครับ3แขนงนะครับ แล้วก็อยากได้แขนงเพิ่มเราก็โน้มนะครับ แต่นะครับผม นี่เห็นไหมนะครับถ้าเราโน้มนะครับเราไม่รั้งตัวนี้ไว้นะครับฉีกทันทีนะครับผมนี่คือเป็นทริคนะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆที่มือใหม่ที่กำลังปลูกอยู่นะครับที่กำลังจะโน้มกิ่งนะครับที่ว่ามีแขนง2แขนง3แขนงนะครับ ถ้าเป็นต้นเดียวโน้มได้นะครับไม่ต้องพยุงนะครับ แนะนำนะครับ โน้มช่วง แดดจัดๆสักหน่อยนะครับช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะอากาศมันร้อนนะครับต้นมันจะอ่อนนะครับผม นะครับนี่ ครับอันนั้นกิ่งชำนะครับงอกรากแล้วนะครับ นี่นะครับกิ่งเยอะแยะเลยนะครับ กิ่งเยอะนะครับผม ต้นนี้ก็ อายุ2 ปี 8 เดือนนะครับ2 ปี 8 เดือนนะครับ พร้อมต้นนู้นนะครับต้นนู้น นะครับต้นนู้นทรงพุ่มประมาณ7 เมตร8 เมตรแล้วนะครับ รอบวงก็ประมาณ17 นิ้วนะครับประมาณ17 นิ้วนะครับผม นี่เห็นไหมนะครับกิ่งเยอะนะครับ นี่นะครับกิ่งไหนเราไม่ต้องการนะครับค่อยตัดออกนะครับถ้าเราไม่อยากตัดออกเราก็ค่อยตอนนะครับนะครับตอนได้นะครับผมนี่ดูราก เห็นไหมนะครับรากกันไหมปุดๆนะครับ นี่ปุดๆนะครับรากนี่เห็นไหม นี่นะครับผมนี่รากนะครับ รากเยอะๆเลยนะครับตอนง่ายนะครับ มันจำง่ายนะครับ นะครับผม ครับนี่ส่งพุ่มนะครับนี่ก็ เดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวก็จะโน้มอีกนะครับโน้มนะครับโน้มให้ เพื่อจะให้ด้านล่างเนี่ยนะครับโล่งนะครับ นะครับผม นี่ ครับพื้นที่บริเวณบ้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ลำไยคิสตัล ม่วงนะครับไม่รู้ม่วงอะไรนะครับซื้อมานะครับตอนนั้นใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแท้หรือเปล่า นะครับลักษณะใบก็อยู่ประมาณนี้ นะครับผม นี่ ใบหนาใบใหญ่ นี่ ไหม นี่เป็นสามสี่นะครับ สี่สี่นะครับ นี่สี่นะครับ แต่ถ้าเราโน้มไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องรั้งนะครับ นะครับผม ถ้าโน้มไม่เยอะนะ แต่ถ้าโน้มเยอะนะ เหมือนพวกเนี้ยต้องรั้งนะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ